สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาชี้เป้าที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะทุกท่าน มีไฟฟ้า มีน้ำประปาค่ะถึงหน้าแปลงที่ดินเลยนะคะ มีถนนคอนกรีตค่ะผ่านหน้าแปลงค่ะทุกท่าน มีเพื่อนบ้านทั้งซ้าย ขวาและหน้าที่ดินด้วยนะคะ ราคาไร่ละ 570,000 บาทค่ะ บนเนื้อที่ 4 ไร่ 128 ตารางวานะคะ อยู่ที่ตำบลท่าทราย อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะทุกท่าน น้ำไม่ท่วมนะคะ วิวดี บรรยากาศดีค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยนะคะ หน้าหนาวจะมีหมอกลงด้วยนะคะทุกท่าน บรรยากาศดีมากๆค่ะ ค่าโอนผู้ขายออกให้ทั้งหมดนะคะ ในบริเวณใกล้เคียงค่ะทุกท่าน มีตลาดด้วยนะคะ สามารถเดินทางไปได้ในระยะทางที่ไม่ไกลเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือนัดชมแปลงได้นะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์ติดต่อในคลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางเราขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ